น้ำมันงา ควบคุมคอเลสเตอรอล ลดแบคทีเรียในช่องปาก บำรุงผม ผิว และกระดูก น้ำมันงา อุดมไปด้วยไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน และไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนและเชิงเดี่ยวนั้น ดีต่อหัวใจ และช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอล น้ำมันงาปริมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วย ประกอบด้วยไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว หกจุดเจ็ดห้ากรัม ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน เจ็ดจุดแปดสี่ กรัม นอกจากนั้น น้ำมันงายังมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายประการดังนี้ ดีต่อสุขภาพอนามัยในช่องปาก การกลั้วน้ำมันงาในปากเป็นเวลา สิบ นาที เป็นอีกหนึ่งเทคนิคของอายุรเวช การศึกษาทางการแพทย์มากมายพบว่ามันช่วยลดปริมาณแบคทีเรียในช่องปาก และช่วยให้สุขภาพช่องปากและเหงือกแข็งแรง ช่วยให้หลับสบาย การนวดเท้าเป็นศาสตร์ทางการแพทย์อายุรเวชที่ทำให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลาย และช่วยทำให้นอนหลับสบาย และน้ำมันงาก็มีคุณค่าต่อผิว การนวดน้ำมันงาประมาณหนึ่งช้อนชาลงบนฝ่าเท้าก่อนนอน จะช่วยให้นอนหลับสบายขึ้น ช่วยบำรุงผิวหนังและกระดูก น้ำมันงาอุดมไปด้วยแร่สังกะสี ซึ่งมีสรรพคุณช่วยลดความรุนแรงของอาการไข้หวัดใหญ่ได้ดี นอกจากนี้ สังกะสียังถูกใช้ในการสร้างคอลลาเจนในร่างกาย ซึ่งช่วยให้ผิวหนังของเรายืดหยุ่นมากขึ้น และสังกะสียังช่วยเพิ่มความหนาแน่นมวลกระดูกด้วย ช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น การรับประทานน้ำมันงาในปริมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ อาจแยกเป็นเวลาเช้าและเย็น หรือรับประทานครั้งเดียวในปริมาณมากขึ้นในตอนเย็น จะช่วยหล่อลื่นลำไส้ของคุณ ทำให้ลดอาการท้องผูกได้ ช่วยบำรุงผมให้เงางาม น้ำมันงาประกอบด้วยวิตามิน บี วิตามิน อี แมกนีเซียม แคลเซียม และฟอสฟอรัส ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะ เพียงใช้น้ำมันงานวดหนังศีรษะและชโลมไว้ให้ชุ่มประมาณ สามสิบ นาที จึงล้างออกด้วยน้ำอุ่น และสระด้วยแชมพูในเช้าวันถัดไป หรืออาจสระผมหลังจาก สามสิบ นาทีแรกก็ได้เช่นกัน น้ำมันงาทนความร้อนได้สูง การใช้น้ำมันมะกอกและน้ำมันมะพร้าวในการทำอาหารมักไหม้เร็วที่อุณหภูมิสูงๆ ซึ่งนอกจากจะส่งกลิ่นคลุ้งและทำลายอาหารแล้ว น้ำมันที่ไหม้ยังไม่ดีต่อสุขภาพเราด้วย จุดเกิดควันคืออุณหภูมิที่ไขมันจะเสียสภาพและเริ่มปล่อยสารอนุมูลอิสระและกลิ่นไม่พึงประสงค์ออกมา คุณสมบัติของน้ำมันงาคือมีจุดเกิดควันที่ประมาณ สี่ร้อย องศาฟาเรนไฮต์ ดังนั้นเราจึงสามารถใช้เพื่อประกอบอาหารได้หลากหลายประเภท โดยปราศจากสารอันตรายที่ถูกปล่อยออกมาสู่อากาศ